เมื่อ 88 ปีที่ผ่านมา ในวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2480 กองทัพเรือได้รับมอบเรือดำน้ำจำนวน 2 ลำ คือเรือหลวงมัจฉานุ และเรือหลวงวิรุณ ณ อู่ต่อเรือมิตซูบิชิ เมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น นับได้ว่าเรือทั้งสองลำเป็นเรือดำน้ำสองลำแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอีกหนึ่งปีต่อมา เรือหลวงสินสมุทรและเรือหลวงพายชุมพล ได้รับการต่อแล้วเสร็จ ทำให้กองทัพเรือไทยมีเรือดำน้ำเข้าประจำการครบทั้ง 4 ลำโดยเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2481 เรือดำน้ำทั้ง 4 ลำได้ออกเดินทางจากประเทศญี่ปุ่นมาถึงประเทศไทยในวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2481 การเข้าประจำการของเรือดำน้ำทั้ง 4 ลำในช่วงเวลานั้นได้มีส่วนทำให้กำลังรบทางเรือของกองทัพเรือมีศักยภาพเป็นหนึ่งในภูมิภาค รวมถึงได้มีโอกาสเข้าร่วมปฏิบัติการในกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส ขณะนั้นเรือดำน้ำของไทยได้วางกำลังลาดตระเวนอยู่บริเวณหน้าฐานทัพเรือเรียมของอินโดจีนฝรั่งเศส ซึ่งภายหลังได้ปรากฏข้อความจากจดหมายเหตุฝ่ายฝรั่งเศสที่มีการบันทึกไว้ว่าฝรั่งเศสมีความหวั่นเกรงเรือดำน้ำทั้ง 4 ลำของไทยเป็นอย่างมาก จึงตัดสินใจหลีกเลี่ยงที่จะเข้ามาปฏิบัติการในอ่าวไทย แต่หากมีความจำเป็นก็จะเข้าพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายในช่วงระยะเวลาสั้นๆ โดยเมื่อปฏิบัติการแล้วเสร็จจะถอนกำลังกลับทันที เนื่องด้วยเกรงว่าจะถูกโจมตีจากเรือดำน้ำ นับได้ว่าเรือดำน้ำของไทยที่ประจำการในช่วงเวลานั้นเป็นส่วนสำคัญของกำลังทางเรือสร้างความหวั่นเกรงให้แก่อริราชศัตรูที่จะเข้ามารุกรานอธิปไตยของชาติทางทะเล และล่าสุดที่ผ่านมาทางคณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบในโครงการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือ ซึ่งจะทำให้กองทัพเรือมีเรือดำน้ำเข้าประจำการอีกครั้ง ในอีกประมาณ 3 ปีข้างหน้า ดังนั้น ในช่วงเวลานี้จึงเป็นการเตรียมการในหลาย ๆ ด้าน เพื่อเตรียมพร้อมการเข้าประจำการของเรือดำน้ำชุดใหม่ ทั้งองค์บุคคลที่จะต้องเตรียมเข้ารับการฝึกศึกษา และเป็นกำลังพลประจำเรือ องค์วัตถุต่างๆ รองรับการสนับสนุนเรือดำน้ำ นอกจากนั้นยังรวมถึงองค์ยุทธวิธี โดยในปัจจุบันมีกองเรือดำน้ำกองเรือยุทธการ เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการดังกล่าว จึงขอให้กำลังพลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตั้งใจทุ่มเทเพื่อการกลับมาของกำลังรบในมิติใต้น้ำที่เราขาดหายไปร่วม 80 ปี ในวาระที่วันเรือดำน้ำ เวียนมาบรรจบครบรอบปีที่ 88 ในวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2568 นี้ ผมขอเชิญชวนทุกคน ได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของจอมพลเรือ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ที่ทรงมีคุณูปการ และได้ทรงวางรากฐานกิจการเรือดำน้ำให้แก่กองทัพเรือ ตลอดจนเชิดชูเกียรติประวัติของกำลังพลประจำเรือดำน้ำ แห่งราชนาวีไทยในอดีตที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญ และในอนาคตอันใกล้นี้ที่กองทัพเรือจะมีเรือดำน้ำเข้าประจำการ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากำลังพลกองทัพเรือทุกนาย จะร่วมแรงร่วมใจ มุ่งมั่นทุ่มเท กำลังกายกำลังใจ และกำลังสติปัญญาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อเสริมสร้างและดำรงไว้ซึ่งกำลังเรือดำน้ำ ที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กองทัพเรือมีสมรรถนะและขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางเรือครบทุกมิติ ทั้งผิวน้ำในอากาศ และใต้น้ำ ซึ่งจะเป็นหลักประกันในการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติอย่างมั่นคงสืบไป